ตอนที่62ไม่นานการฝึกบำเพ็ญของพวกโมรานก็เริ่มต้นขึ้นแน่นอนว่าการเก็บรวบรวมขนวิหคคือเรื่องที่เขากระตือรือร้นที่จะทำที่สุดถึงอย่างไร เขาก็ไม่คาดหวังว่าจะเรียนรู้อะไรมากมายจากพวกที่เคยปราชัยในชาติก่อนเหล่านี้ใช้ชีวิตให้ดีมีความสุขต่างหากคือเรื่องสำคัญ พวกเขารุดไปช่วงชิงขนวิหคทองที่เหี่ยวบรรพชนตั้งแต่รุ่งสาง ทุกวันจากนั้นไปนั่งสมาธิในถ้ำเทพอัคคีใช้พลังวิญญาณในร่างต้านเปลวเพลิงภายในถ้ำเพื่อยกระดับการฝึกบำเพ็ญของตนสองชั่วยามให้หลังฝึกฝนการปราบปีศาจกับเผ่าวิหค อีกสองชั่วยามประมือกันในลานประลองก่อนพรดข้ามไปฟังแม่นาง18บรรยายเรื่องบันทึกรอยภูตผีกับเคล็ดขับไล่วิญญาณที่ผากวนชิงผาชมดาราแน่นอนว่าสิ่งที่โมรานชอบที่สุดคือฟังบรรยายที่ผาชมดาราตอนเย็นเพราะนั้นเป็นเพียงคาบเรียนเดียวที่รวมผู้ฝึกบำเพ็ญทั้งสามสายไว้ด้วยกัน เขารู้วิชาตัวเบาซือเม่ยไม่ดีกังวลว่าอีกฝ่ายจะกินไม่อิ่มท้องดังนั้นขนวิหคที่ถอนมาทุกวันล้วนแบ่งครึ่งหนึ่งให้ซือเม่ยเอาไว้ใช้เพียงแต่นอกจากเวลานี้แล้วก็อยากจะได้เจอกลับต้องอยู่ร่วมชูหวันหนิงทุกวันจนสองคนค่อยๆเป็นเหมือนเงาตามตัว วันเวลาในช่วงนี้ชูหวันหนิงมักนั่งเป่าใบไม้อยู่บนรั้วสะพานส่วนโมรานก็นั่งเท้าแก้มดูดวงตะวันขึ้นตะวันตก ดูดวงตะวันขึ้นตะวันตกโอ้ย เมฆคลุมเมฆคลายอยู่ข้างๆหรือไม่ชูหวันหนิงน้อยก็ยืนอาหารปลาริมแม่น้ำโมรานก็จะยืนกลางร่มอยู่ข้างๆดูปลาจินหลีกระโดดเริงร่าคลื่นเกี้ยวเปล่งประกายสีทองระยิบระยับ ยามที่แดนทานดอกท้อมีฝนพรำโมรานก็จูงมือชูหวันหนิงเดินไปตามเส้นทางสายน้อยที่ปูด้วยศิลาครามโบราณปริแตกร่มกระดาษน้ำมันกลางเหนือศีรษะคนทั้งคู่หากเจอแอ่งน้ำขังลึกโมรานก็แบกศิษย์น้องเล็กขึ้นหลังหยดน้ำฝนปอบแปะเจ้าตัวน้อยพุบอยู่ไหล่เขาเงียบๆไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแต่บางครั้งแบกจนร้อนหน้าผากผุดเหงื่อเม็ดเล็กๆศิษย์น้องที่ถนอมถ้อยคำผู้นี้ก็จะหยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับเหงื่อให้เขาเงียบๆผ้าเช็ดหน้านั้นขาวสะอาดที่มุมปากลายดอกไห่ถังโมรานมักรู้สึกคุ้นตาเหมือนเคยเห็นที่ใดมาก่อน แต่ความคิดนั้นก็ผ่านไปเหมือนเช่นฝนพรำลงในบึงลึกมิอาจสาวขึ้นมาได้อีกวันนี้ชูวันหนิงกำลังพักผ่อนอยู่ในลานเรือนจู่ๆโมรานก็เกิดความคิดจับเขามาคลายเปียออกและเกล้าเป็นหางม้าสูงให้แทน ขณะกำลังสางผมก็เห็นเยี่ยหวังซีกุมมือกุมไหล่ซ้ายเดินเข้ามาในเรือนลานเรือนด้วยสีหน้าหม่นขรึมเล็กน้อยโมรานตะบายเหลือบตาขึ้นเล็กน้อยกล่าวว่าสหายเยี่ยได้รับบาดเจ็บหรือ เยี่ยหวังซีชะงักหมุนคิ้วเอ่ยว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยขณะต่อสู้ไม่เป็นไรมากเพียงแต่คนผู้นั้นหยาบช้านักช่างหน้าเหยียดหยามจริงๆโมรานพึมพำอยากไม่อยากจะเชื่อมีคนไร้มารยาทต่อท่านหรือดวงตาคมกริบของเยี่ยหวังซีตรัสมองโมรานน้ำเสียงเย็นชาท่านคิดจะพูดอะไรล้อเล่นเท่านั้น โมรานหัวเราะอย่างกระอักกระอ่วนลงอดเอ่ยด้วยความประหลาดใจไม่ได้คนที่ว่าท่านว่าคือใครกันยังจะมีใครได้หากไม่ใช่จอมเจ้าสำราญจากวังท่าเสียแห่งคุนหลนได้ยินคำบอกเล่าชนิดโบราณนึกเอะใจหรือว่าจะเป็นเขาหลายวันมานี้เขาได้ยินศิษย์หญิงจำหนึ่งในแดนฐานดอกท้อซุบซิบกันเป็นประจำคำก็ศิษย์พี่ใหญ่สองคำก็ศิษย์พี่ใหญ่หญิงสาวยังพอทำเนาไม่วันนี้ยังเห็นผู้ฝึกบำเพ็ญเพียรวัย 40-50 ปีคนหนึ่งยืนเพ้ออยู่ข้างพุ่มไม้พึมพำด้วยตาเลื่อนลอยว่าบุรุษใดในใต้หล้าไม่มีสักคนเทียบศิษย์พี่ใหญ่ได้หากเขามีใจมองข้าสักแวบพูดคุยกับข้าสักคำต่อยข้าตกนรกก็ไม่อาฆาตแค้นแม้แต่น้อยโอ้โหนี่50อาการหลงละเมอเพ้อพกเช่นนี้ทำให้โมรานถึงกับหัวเราะพรืดออกมาในตอนนั้นมิต้องสงสัยว่าศิษย์พี่ใหญ่ที่นางพูดถึงคือคนที่ตนเองคิดแต่ผู้ฝึกบำเพ็ญในแดนทานดอกท้อมีจำนวนมากอีกทั้งต่างไม่ได้ไปมาหาสู่กันมากนัก ที่ผ่านมาเขาได้ยินเพียงชื่อไม่เคยพบหน้าทั้งไม่สะดวกใจที่จะซุบซิบนินทากับเหล่าศิษย์หญิงเหตุนี้จึงมิใคร่แน่ใจ วันนี้ข้าดื่มสุราที่หอหลิงหูในตลาดตะวันตกวะเยี่ยวังซีกล่าวว่าตัวบัดซบนั้นบังเอิญอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันและเห็นเขาโอบสตรีสองนางในอ้อมแขนเสเพลยิ่งนัก แต่คนอื่นยินยอมพร้อมใจไม่เกี่ยวข้องกับข้าจึงไม่อาจว่ากล่าวอะไร โมรานเห็นด้วยนี่ก็ถูกนี่นาแต่ต่อมาด้านนอกมาศิษย์น้องหญิงของสำนักกูเยี่ยพุ่งเข้ามากวาดตามองหออย่างร้อนรนเห็นชัดว่ามหากล โมรานยิ้มคืนถามว่ามหาศิษย์พี่ใหญ่ผู้นั้นกระมังท่านเองก็ยินเรื่องศิษย์พี่ใหญ่แล้วหรือ <laughs> ท่านดูสิ แม้แต่วิญญูชนเที่ยงตรงเช่นท่านก็รู้ถึงพฤติกรรมเสเพลเหลวแหลกของเขาคนที่ชอบซุบซิบเรื่องคนอื่นอย่างข้าจะมารู้ได้อย่างไร เยี่ยหวังซีเหลือบมองเขาเงียบๆก่อนเอ่ยว่าศิษย์ผู้ใหญ่ผู้นั้นใช้ไม่ได้จริงๆผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงของกูเย่เยี่ยมาหาเขาเพราะไม่กี่วันก่อนเขาแลกเปลี่ยนของแทนใจกับนางบอกว่าจะแต่งงานเป็นคู่บำเพ็ญไม่แยกจากนับจากนี้โมรานหัวเราะอีกเช่นนั้นคำพูดนี้ยิ่งฟังไม่ขึ้นคาดเดาว่าสิ่งแทนใจนักศิษย์ผู้ใหญ่คงมี17-18 อันแต่ละอันล้วนเหมือนการเกี้ยวแม่นางผู้หนึ่งก็มอบสิ่งแทนใจให้ทีหนึ่งไม่ต่างอะไรจากคำพร่ำพรอดว่าจะรักการตราฟ้าดินมลาย ชูวันหนิงซึ่งฟังอยู่เงียบมาตลอดเอ่ยปากในที่สุดเขาเหลือบมองโมรานคล้ายไม่พอใจท่านรู้อีกแล้ว ใครจะคิดว่าเยี่ยหวังซีเข้าข้างโมรานสหายโม่กล่าวไม่ผิดเรื่องเป็นเช่นนี้จริงๆผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงผู้นั้นเดิมแอบชอบศิษย์พี่ใหญ่พอได้ฟังลมปากเขาปักใจเชื่อว่าเป็นจริงดังนั้นจึงยอมทอดกายให้เขาโมรานโอโยโอโย จากนั้นรีบปิดหูของชูหวานหนิงน้อยชูหวานหนิงน้อยเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์นี่ท่านจะทำอะไรอ่ะ เด็กน้อยฟังเรื่องนี้ไม่ได้ฟังมากเข้าส่งผลเสียต่อการฝึกบำเพ็ญชูหวานหนิงหน้าบึ้งโมรานปิดหูชูหวานหนิงรีบถามอย่างอดรนทนไม่ไหวแววตาวาววับจากนั้นเล่าเย่หวังซีคือวิญญูชนเที่ยงตรงไหนเลยจะคิดว่าคนตามช้าเส้นโมรานจะเห็นการบรรยายเต็มด้วยความขุ่นเคืองเขาเป็นนิยายชู้สาวเขาเอ่ยน้ำเสียงจริงจังหน้าเกรงขามว่าจากนั้นจะเป็นอย่างไรได้อีกศิษย์พี่ใหญ่ย่อมไม่ยอมรับถ้าไม่ยอมผัวพันกับผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงผู้นั้นผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงผู้นั้นหยิบพู่กระบี่แทนใจออกมา ไหนเลยจะคาดว่าสตรีทั้งสองที่ศิษย์พี่ใหญ่โอบซ้ายขวาต่างมีคนละอันบอกยีว่าขอเพียงเป็นสหายกับเขาล้วนมอบพู่กระบี่ให้หาใช่สิ่งที่มอบให้คู่บำเพ็ญไม่ ไร้ยังอายจริงๆใช่แล้วเยี่ยวังซีกล่าวข้าทนทุกข์ไม่ได้จะมีปากเสียงกับเขากล่าวถึงตรงนี้เยี่ยวังซีก็ไม่สีหน้าแปลกไปเล็กน้อยสักพักก็เอ่ยว่าพอมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดไม่สบอารมณ์จึงวิวาทกันขึ้นมาโมรานยิ้มเช่นนี้นี่เอง ในใจกับเอ่ยว่าน่ากลัวจะไม่ใช่กระมังหากศิษย์พี่ใหญ่คือคนที่คาดเดาจริงๆด้วยนิสัยของคนผู้นั้นไม่มีทางลงมือกับคนอื่นเพราะเรื่องชนิดเด็ดขาดเยี่ยหวังซีผู้นี้มีเรื่องกระดากใจปิดบังอะไรบางอย่างเพียงแต่ในเมื่อเยี่ยหวังซีไม่ยอมบอกโมรานก็ไม่เปิดโปงดังนั้นจึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ฝีมือศิษย์ผู้ใหญ่ผู้นั้นคงดีเยี่ยมหากเป็นคนทั่วไปไม่ทางทำร้ายสหายเยี่ยแน่แม่พาดพิงถึงเรื่องนี้ยังดีเสียกว่าพอเอ่ยขึ้นมาเยี่ยหวังซีคล้ายหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมดวงตาดำขับลุกโชนด้วยโทสะดีดีอะไรกันเยี่ยหวังซีเอ่ยอย่างฉุนเฉียวอาคมก็ธรรมดาลงมือล้วนอาศัยสตรีไม่ได้เรื่องฮ่าฮ่าโมรานยินเช่นนี้ก็คอมเมนต์มอง นอกจากแผลคมกระบี่บนไหล่ของเยี่ยหวังซีแล้วที่แก้มยังมีรอยเลือดเป็นริ้วเห็นชัดว่าถูกเล็บสตรีข่วน เขาระจนหน้าทิ่มหน้าตามศิษย์พี่ใหญ่ช่างสมคำร่ำลือจริงๆ ชูวันหนิงกลับไม่เอ่ยอะไรตั้งแต่เยี่ยหวังซีบอกว่าพอมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดไม่สบอารมณ์จึงวิวาทขึ้นมาเขาที่ท่าทีเหมือนกำลังครุ่นคิดหลังจากเยี่ยหวังซีกลับห้องไปทำแผลแล้วชูวันหนิงจึงกล่าวว่าโมรานลูบศีรษะเขาเรียกศิษย์พี่สิชูวันหนิงกล่าวว่าศิษย์พี่ใหญ่ที่เขาคือเหมยหานเซี่ยกระมัง โมรานยิ้มคาดเดาว่าใช่ ชูหวันหนิงไม่พูดอะไรอีกนิ่งคิดเล็กน้อยพลานคล้ายนึกอะไรขึ้นได้ดวงตาเบิกกว้างเยี่ยหวังซีผู้นี้คงมิได้ถูก เงียบเงียบโมรานเอานิ้วมือทาบริมฝีปากเขาหยุดคำพูดของเขาเอาไว้จากนั้นย่อบคาลงระดับเดียวกับชูหวันหนิงเอ่ยพลางยิ้มหัวเจ้าอายุแค่นี้คิดอะไรของเจ้า ก่อนหน้าเคยได้ยินว่าเหมยหานเชี่ยผู้นี้เชื่อถือไม่ได้ยิ่งนักเรื่องเหลวไหลและล้วนเคยทำทั้งสิ้นคิดไม่ถึงว่ากับศิษย์สำนักหรูเฟิงก็ยังกล้าโมรานหัวเราะพลางเอ่ยไปตามเรื่อง เขาเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ยิ่งนักแต่เรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรามาศิษย์พี่มัดผมให้เจ้าต่อก่อนหน้าเจอรัดเกล้าในตลาดตะวันตกสวยทีเดียวราคาไม่แพงข้าเลยซื้อมาข้าจะลองรัดผมให้เจ้าสักหน่อย เหมือนเช่นโมราไม่ชอบรสนิยมของชูหวานหนิงชูหวานหนิงเองก็หมดคำจะกล่าวต่อความชอบโมรานเช่นกันชูหวานหนิงนิ่งงามเห็นรัดเกล้ารูปผีเสื้อกับดอกกล้วยไม้สีทองวาววับอันนั้นที่ท่านนี่ท่านแน่ใจว่าจะสวมให้ข้าหรือใช่แล้วดอกน้อยต้องใช้สีทองหรือไม่ก็แดงเจ้าดูสิสดใสยิ่งนักชูหวานหนิงอึ้งไป ท่าทางไม่สมัครใจอย่างแท้จริงแต่พอคิดดูดีแล้วที่น่าจะเป็นครั้งแรกโมรานมอบของให้ตนดังนั้นจึงปิดปากเงียบนั่งหน้าทะมึงปล่อยให้โมรานสวมรัดเกล้าที่โกนผมหางม้าผีเสื้อดอกกล้วยไม้สีทองเปล่งประกายเจิดจ้าตัดผมยาวดำครับชูหวานหนิงหลุบตาลงพลันรู้สึกว่าเช่นนี้ก็ดียิ่งนักสีสันเช่นนี้โมรานที่เป็นเช่นนี้ตัวข้าที่เป็นเช่นนี้หากร่างกายฟื้นสภาพคงไม่วันเกิดขึ้นอีกผีเสื้อตัวนี้ราวกับบินออกมาจากในความฝันสรรพสิ่งแปรผันกาลเวลาล่วงผ่าน เหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญฝึกปรือที่แดนทานดอกท้อพริบตาก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วตามที่แม่นาง18บอกไว้ครึ่งปีให้หลังทุกคนจะต้องรับการทดสอบจากเผ่าวิหกตามลำดับเพื่อดูความก้าวหน้าในการฝึกบำเพ็ญ นี่คือการทดสอบครั้งแรกนับจากทุกท่านมาถึงที่นี่ในที่ชุมนุมท่าน18เอ่ยเสียงนุ่มนวลเนื้อหาการทดสอบแตกต่างกันไปตามเคล็ดวิชาที่แต่ละท่านฝึกแบ่งเป็น3ดินแดนอันตรายสายป้องกันเข้าสู่แดนทานโลหิตสายรักษาเข้าสู่แดนกรุณาสายโจมตีเข้าสู่แดนสัพประยุทธ์ ดินแดนทั้งสามข้างต้นล้วนเป็นแดนมายาจากความทรงจำที่ยังหลงเหลือขนาดโลกพูดผีที่โจมตีโลกมนุษย์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ทุกท่านอยู่ในนั้นจะไม่มีอันตรายใดๆหลังจากคลี่คลายวิกฤตในดินแดนนั้นแล้วก็จะกลับสู่แดนทานดอกท้อในการทดสอบแต่ละครั้งจะมีผู้คนในดินแดนมายาได้เพียง2คนหมายความว่าผู้ทดสอบสามารถทดสอบโดยลำพังหรือหากจะเชิญพวกพ้องก็สามารถเชิญได้เพียงคนเดียว ลำดับของการทดสอบยึดตามประกาศของทูตเซียนเป็นหลัก หลังจากเลิกชุมนุมการทดสอบก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้นโมรานไม่รู้สถานการณ์ทางซ้ายป้องกันและสายรักษา แต่ในการสายโจมตีนี้ทดสอบติดต่อกัน 6-7 คนและเคราะห์ดีคนเหล่านั้นล้วนไปบัตรภารกิจล่วงได้ไม่เลวดูเหมือนการทดสอบครั้งนี้จะไม่ได้ยากจนเกินไปนักหนึ่งสวินให้หลังครึ่งคราวของโมรานหนึ่งสวินให้หลังหนึ่งสวินเท่ากับ10วัน ทำไมไม่เขียนว่า10วันแต่แรกเนาะ10วันให้หลังก็ถึงคราวของโมรานผู้รับผิดชอบเหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญสายโจมตีก็คือท่านแม่นาง18นางยิ้มเล็กน้อยถามว่าโม่ซินจินต้องการชวนพวกพ้องไปด้วยกันหรือไม่โมรานคิดหากข้าเลือกคนหนึ่งไปกับข้าฉะนั้นเขาจะไม่ต้องรับการทดสอบอีกครั้งใช่หรือไม่นั่นย่อมแน่นอนฉะนั้นข้าพาศิษย์น้องเล็กไปด้วยก็แล้วกันโมรานชี้ชูหวันหนิงน้อยเขาอายุยังน้อยถึงเวลาต้องไปคนเดียวข้าไม่วางใจจันทร์กระจ่างประดับฟ้าพวกเขา ตามท่าน18มาถึงหน้าถ้ำมืดมิดแห่งหนึ่งปากถ้ำปกคลุมด้วยควันบางสีแดงทองท่าน18เอ่ยว่าเซียนจีนทั้งสองโปรดฟังให้ดีเหตุการณ์ที่ย้อนคืนกลับมาในแดนสัปประยุทธ์คือการแตกร้าวครั้งใหญ่ครั้งแรกของโลกภูตผีเมื่อ200ปีก่อน ครั้งนั้นเนื่องจากเขตอาคมซ่อมแซมไม่เสร็จทันการวิญญาณพยาบาทจำนวนมากจึงหลุดออกมาสู่โลกมนุษย์ทำร้ายชีวิตนับไม่ถ้วนแดนมายาแห่งนี้สร้างขึ้นจากความทรงจำผู้รอดชีวิตคนหนึ่งในหลินอานเมื่อครั้งนั้น เมื่อพวกท่านก้าวเข้าไปในถ้ำจะพบเมืองหลินอานที่วุ่นวายด้วยภัยสงครามเมื่อ200ปีก่อนสังหารราชาปีศาจที่นำทัพแล้วแดนมายาก็จะทำลายตัวเอง โมรานเหลือบมองชูหวันหนิงก่อนหันมายิ้มกับท่าน18พี่สาวเสียนท่านดูสิ ข้าหนังหยาบเนื้อหนาย่อมไม่เป็นไรแต่ศิษย์น้องข้าเพิ่งอายุ6 ขวบท่านบอกดาบกระบี่ไร้ปราณีหากทำร้ายเขาเข้าท่านไม่ต้องกังวลอาวุธทุกอย่างในแดนมายาล้วนไม่ได้ทำร้ายท่านทั้งสองจริงๆท่าน18กล่าวหากว่าท่านได้รับบาดเจ็บจะมีพลังวิญญาณแสดงเครื่องหมายขึ้นมาหากขึ้นเครื่องหมายที่จุดสำคัญก็หมายความว่าท่านทั้งสองรับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต การทดสอบจะถือว่าล้มเหลวเมื่อรานจึงวางใจปรบมือเข้าด้วยการพรางเอ่ยยิ้มยิ้มที่แท้เป็นเช่นนี้พวกพี่สาวเซียนใคร่ครวญไอ้รอบคอบจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ในเมื่อคลายความกังวลแล้วโมรานจะมุ่งหน้าไปทดสอบในถ้ำพร้อมกับชูหวันหนิงถ้ำนั้นมืดสนิทพวกเขาเพิ่งก้าวขาเข้าไปร่างกายพลันรู้สึกคล้ายลอยคว้างกลางอากาศจากนั้นก็ปรากฏภาพเลือนรางหลากสีสันวูบขึ้นเบื้องหน้าใบหน้าบิดเบี้ยวนับไปถ้วนผสมผสานจนกลายเป็นแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านลงเบื้องล่างหลังจากทั้งสองตกลงบนพื้นสองขาเหยียบยืนมั่นคงกับพบว่าตนเองถูกส่งมายังเมืองหลินอานโบราณแล้ว ยืนอยู่บนถนนเก่าแถบชานเมืองยามนี้คือเที่ยงตรงดวงตะวันส่องเหนือศีรษะอากาศร้อนอบอวลด้วยกลิ่นคาวคุ้ง เมืองหลินอานที่ภูตผีสัญจรยามวิกาลเมื่อ200ปีก่อนรวมกับกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นเช่นนี้ราวกับม้วนกระดาษเหลืองเกรียมท่ามกลางไฟสงครามค่อยๆคลี่ออกช้าๆเบื้องหน้าโบราณกับชูหวานหนิงน้อย ตอบจบตอน62